พี่ตาก็มาถามพวกผมว่าเอ๊ะพร้อมจะเล่นต่อไหมเหมือนแบบผมรู้สึกว่ามัน
ก็ข่าวข่าวมาบอกว่าเราเราใจมาผมก็เลยวิ่งไปถามว่าจริงเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่มันเสียมูดไปแล้วไงมันมันรู้สึกว่าแล้วเราแบบรู้สึกไม่มั่นคงครับแล้วอย่างเงี้ยเราแบบ เรายังไว้ใจสภาหรือเชื่อใจสภาได้อยู่หรือเปล่าแล้วคำสัญญาที่พูดออกมาทั้งหมดอย่างเงี้ยเมื่อกี้เนี่ยครับ มันจะยังเชื่อได้อีกหรือเปล่าครับ เอาดูเหมือนกันนี่ครับ ไม่งั้นถามว่ามันเหนื่อยไหมอะใช่ป่ะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อใช่ใช่
ครับผม
แพ้ครับห้าสิบต่อสิบเจ็ดนึกว่าจะเป็นห้าสิบศูนย์ซะอีกอ่ะ ก็
ไม่ได้จะคุยกับพี่จะคุยกับพี่ต้าเลยไหมครับ จะคุยกับพี่ต้าเลยไหม
เดี๋ยวซุปเปอร์เดี๋ยวผมเอาเองเดี๋ยวผมขอสัญญาจากน้องแป๊บนึง
เอาเผื่อเอาเมื่อกี้เห็นคุณตอดว่าจะคุยกับพี่ต้า
เราจะ
นะครับพี่ตอนไม่อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับไปจัดการตรงนู้นแป๊บนึงครับ
เรา แครอทเอ้ยคุณแครอทครับเขาคุยจบแล้วครับ
ครับ
ในมันเฮด
เอ่อทางในวันเฮดคุยจบแล้วครับ ทางพี่เปาจะคุยต่อไหมอยากคุยกับพี่ต้าหรือเปล่า
เดี๋ยวรอ รอแป๊บนึงก็ได้ครับ
ได้ค่ะได้ครับ
หน้าสภามีตู้แดงแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
มีต้นไม้ด้วยเหรอ ครับ
ไม่รู้ชนะหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่กูเหนื่อยมาก ตอนแรกกูจะรันเกมผีกูรันไม่ไหวเว้ย
ฮัลโหล ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่ารถ
ไอเฉินกี่บาท ไอเฉินอยู่ไหนอ่ะ
มีครับอยู่นี่ครับพี่เปาอยู่นี่ครับ
ค่าเช่ารถกี่บาท
เอามาวันละเจ็ดแสนครับพี่กี่วันเราเรากี่วันวะ
โอ้โห
สามวันที่
สองล้านหนึ่งเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เอ้หลุยหลุยน่ะหลุยหลุยไหม
เอาแล้วไอ้รอเอาไปเลยหมด
ขอตังค่า
ยังยังไม่ได้เงินจากแก๊งเลยพี่จ่ายทุกอย่าง
มา
ผมก็ไม่มีต้องรอหลัง
ขอบคุณครับพี่
เก็บเงินส่งกัน
เอาเอาแค่ค่าเช่าก็ได้พี่
เท่าไหร่
สองล้านหนึ่งครับพี่สองล้านหนึ่ง
ตู้อยู่ไหนวะ
ตรงนี้พี่ตรงนี้ครับ
ปวดหัวเลยอ่ะ คิดถึงผีเหรอไม่ไม่ไม่คงไม่เล่นนะครับ ไอ้เฉินโอ้โหตามึงถั่วปะเนี่ย อ๋อใช้ไม่ได้นะโทษทีน้อง เลขเลข เลขเลข
ทำอะไรกันวะ
เลข
หนึ่งหนึ่งสามครับพี่ชาย
อะไรนะ
สามเหรอ
กับพรุ่งนี้มั้งไม่ไม่พรุ่งนี้ก็วันพฤหัส
เปล่าแล้ว
หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์แปดครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนอมาคืนนะปะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่เปาขอบคุณมากครับพี่ชาย
เขาขอบคุณครับปะ
ให้เคนมารับได้
จะเข้ามาทำไมกันเนี่ย
ไอ้ดำ
อ๋อจ้ะ
ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำมานี่หน่อย
ว่า
พี่เปาเป็นไงบ้างครับรีนี้
ก็
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ก็
ไม่ได้ครับพี่พี่เปาครับเสียไม่ได้ครับอ่าพี่ต้าบอกเข้าไปรอข้างในห้องนั้นก็ได้ครับ
ครับ
ได้ครับ
ระหว่างรอคุณต่อ
ได้
ก็
ได้ครับได้
ก็
ครับมาแล้วครับ
ตอนตอนจะคุยอะไรกับสภาป่ะครับพี่ตาป่ะ
คุยกับพี่ตาไหม
น้องชาย
คุยคุยคุยครับ
มาครับมามาเลยครับเสียไม่ได้มาเลย
ก็ธรรมดามันก็คือเกมใช่
น้องๆเป็นไงพี่น้องๆเป็นไงเก่งไหม
เก่งเก่งเก่งภูมิใจ ไม่ไม่ไม่เหนื่อย
ใช่ครับพี่ชา
เหี้ยทำไมสภาใหญ่จังวะ
ฮัลโหลขอข้าวหน่อยดีลิ
รู้ได้ไงว่าผมมี
หนึ่งสองสองเก้า
มึงว่ากูจะรันเกมผีดีไหมหรือว่าวันนี้ถ้ามันหนักหน่วงแล้วมูด
เสียไม่ได้เข้าไปเลย
เพราะมันมูดมันไม่ได้กูกูก็ไม่จำเป็นต้องรันใช่ปะไม่ผิดใช่ไหมกูกูไม่กูไม่รันเกมผีมาหลายวันแล้ว TikTok คิดถึงกูไอ้เหี้ย What the fuck What the fuck What the fuck
เก่งมากค่ะ
พักผ่อนไหมอีเล็กเนาะมึงดูกูมานานอ่ะ
ครับเสียไม่ได้อันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เท่าที่ไหวอ่ะ
ครับขอขออีกรอบหน่อยครับบางคนน้องมันก็ยืนเหม่อยืนอะไร
คือด้วยความที่มันมันเมื่อกี้ผมก็พูดไม่ถูกต้องเลยแหละผมก็ขอขอนี้เมื่อกี้ผม
ครับไม่เป็นไรครับ
ก็เหมือนไปว่าไปแบบไอ้นี่ผมผมไม่ได้เชิงอยากจะต่อว่าใครนะที่แบบเอาไปแขวนที่เข้าใจว่ามันมีสิทธิ์ที่จะสงสัยหรืออะไรแล้วแต่อะไรเงี้ยที่จะไปพูดตรงก็คือไปไปไปตามกลุ่มหรืออะไรเงี้ยแต่เขาก็อธิบายแหละว่ามันก็มันก็เป็นเป็นสิทธิ์ของเขาที่แบบว่าเออเจอมาแล้วก็อาจจะอย่างนั้นอย่างนี้ไปพูดคุย
แล้วในส่วนตัวพวกผมอะที่แบบเหมือนกันนะก็เจอเหมือนกันนะผมยังไม่มาพูดเลย
ตรงนี้คือทุกอย่างผมอยากให้เราอะโอเคผมถือนั่นแหละนั่นแหละถือว่าอ่ะตรงนี้ถือว่าถือของขอบขอบคุณเสียไม่ได้ละกันที่ก็ไม่ได้เอาไปแบบ ก็คือตามตามนโยบายจริงๆที่ไม่ได้เอาไปเอาไปแขวนไปแซบไปอะไรข้างนอกละกันตรงนี้ในมุมเราพูดกับเสียไม่ได้ละกันแต่ไม่ได้ว่าใครนะแล้วแล้วก็ตลอดเวลารับรู้มาตลอดรวมถึงพี่เปาด้วยที่พยายามจะเบรกน้องหรือจะควบคุมสติหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ผมผมผมยินดีมากๆกับกับเสียไม่ได้
แล้วในในกรณีนี้อ่ะพี่สมมติว่าถ้ามัน
พี่ตาสไลด์เหรอครับ
ไอ้ผลแพ้ชนะนี่คือยังไงครับ
ผลแพ้ชนะเมื่อการเล่นที่มันกระทบไฟหรือว่ากระทบกับการแพ้ชนะยกตัวอย่างเช่นอ่า
คืออันนี้มันมันไม่มีใครแพ้ชนะถูกไหมครับพี่
ถูกครับณปัจจุบันนี้ถูกครับแต่ว่าหลายที่มีใบที่ตัดสินออกมาหรือว่ามีการเล่นที่ที่มีผลแพ้ชนะเช่นอ่ายกตัวอย่างอ่าพี่เปาต๊อตติใช้ใช้อ่าใช้โปหัวแข็งใช้อะไรแล้วไปไปชนะไฟเขาไปอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเราก็จะตัดสินปรับแพ้ได้ทันทีครับผมขออนุญาตพาดพิงเสียไม่ได้นะไม่อยากพาดพิงถึงแก๊งอื่นแต่ประมาณนั้นครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตอนที่เราต้องตัดจบเพราะว่าเรื่องราวมันเริ่มบานปลายไป
มันพอ
ไปสู่ข้างนอก
เจาะลึกได้ไหมครับว่าแบบคาว่าบานปลายไปสู่ข้างนอกนี่คืออย่างไรเรื่องลงตัดลงกลุ่มอะไรเงี้ย
อ่าประมาณอย่างนั้นครับประมาณอย่างนั้นสุดท้ายแล้วอะไรที่มันเป็นผลกระทบแล้วแต่กับการเล่นไม่ว่าจะเรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องบัฟบางคำผมใช้คำบางมีมีมีหลายหลายหลายเรื่องที่ผมก็รับไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าก็อย่างที่บอกคือว่าก็ต้องขอบคุณทางพี่เปาที่เรียกว่ามันก็มันก็มีน้อยลงมากๆจริงๆส่วนหนึ่งก็มามาจากมาจากมาจากผู้ใหญ่ใน เอส เอ็ม ดี หรือหรือไม่ว่าจะเป็นเปาหรือตอสเองก็ก็ทำได้ดีขึ้น
แต่ผู้ใหญ่นี่ก็โดน
คือ
เข้าใจพี่ตรงนี้ผมผม
คือผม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 จะพูดอย่างนี้คือ
ครับผม
น้องๆมันอ่ะมันตอนแรกอ่ะใจมันมาไว้พี่คือมันมันโดนอย่างเงี้ยไอ้เรื่องตัดจบอันนั้นนะผมเข้าใจนะผลกระทบอะแต่ว่ามันเหมือนแบบมันน้องอะเนาะมันก็เฟลมันมันมันอยากเล่นให้จบกันก่อนนะครับคือตอนนั้นมันได้เปรียบอะคือถ้ากลับกันอะถ้าเขาเป็นฝ่ายได้อุ้มเขาเขาเขาก็น่าไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะ เพราะว่าล่าสุดอะ
เออต้องบอกงี้เราเราไม่ได้เราเราไม่ได้ตัดจบให้ให้เขานะเราที่สภาตัดจบคือตัดจบให้ให้กับภาพของประเทศจริงๆแล้วก็ตรงนี้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเราเรา
ไฟ
ถ้าเผื่อมีใครสงสัยอะไรยังไงให้ให้ส่ง ticket ด่วนๆเลยรวมถึงเสียไม่ได้ด้วยนะครับแล้วทุกอย่างมันต้องออกมาเป็นภาพที่ขาวสะอาดจริงๆถ้าเรามีความเห็นหรือเราเจออะไรมาผมอยากให้รบกวน ticket ดีกว่าเอาไปโพสต์
ได้ครับได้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 
ข้างนอกเอาไป TikTok เอาไปอะไรก็แล้วแต่แบบนั้นอ่ะก็แค่ ticket ครับแล้วก็ลงโทษกันไปให้เห็นเห็นไปเลยตรงนี้ผมอยากให้สตาร์ทาวมันออกมาในมุมที่ขาวสะอาดส่วนในกรณีที่ไป
แล้ว
break fight หรืออะไรเราเนี่ยตรงนี้อย่างที่ผมบอกผมไม่เคยปล่อยโซแก๊งไหนถ้าคุณมีความเสียหายคุณอุ้มอยู่คุณควรจะได้อย่างนั้นคุณจะได้อย่างนี้คุณจะได้สิ่งที่คุณควรได้แน่นอนครับผมผมการันตีเลยในในมุมของผมที่มาทำที่นะผมไม่จะเห็นว่าผมไม่เคยปล่อยโซแก๊งไหนเลยจริงๆนะ
อ่าครับครับพี่เข้าใจ
ถ้าเสียผลประโยชน์แล้วตรงนี้ไปผมยินโหผมยินดีคืนให้ทั้งของเล่นของอะไรอยู่แล้ว
ถ้าถ้าเป็นพี่ต้าผมผมผมโอเคครับ
อืมอืม
แต่ตรงนี้ผมแค่อยากอยากก็ถือว่าฝากละกันว่าในกรณีของการที่แบบไปอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำลายภาพชื่อเสียงหรืออะไรของ STAR TOWN เองก็เอาไปเอาเป็นเปลี่ยนมาเป็น ticket ดีกว่าครับเชิญครับ
อ่าพี่พี่ต้าครับ ขอขอพูดขอพูดได้ไหมครับถ้าถ้า ถ้าถ้าในมุมแบบว่าจบกันไปแล้วอ่ะแล้วแล้วเขายังแบบมาแบบเรียกร้องความสนใจมาเล้ามานู่นมานี่พวกผมอ่ะ
กำลังกำลังไปฟัง
อยากให้มั่นใจในตัวผมว่าผมจะมีมาตรการทางออกเรื่องนี้ให้จริงๆผมอยากให้มันมั่นใจ
ชัวร์ไหมครับพี่ไอ้คำว่าอย่างมั่นใจให้ในตัวผม
ผมผมไม่อยาก โม้ถึงมันมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นมันเป็นไม่ได้
รับรับปากผมรับปากพวกผมได้ไหมอ่ะ
ผมรับปากได้แต่ว่าถามผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมนั่นคือคนโม้แน่นอนแต่ว่าอย่างสิ่งที่เช่นไปยืนด่ากันอะไรเงี้ยแล้วมาถึงหน้าสภาว่าไม่ไม่ไม่นะผมไม่ได้ทำตรงนี้ผมก็คงไปไปไปรับทราบตรงนั้นไม่ได้จริงๆแต่ถ้าจบการมาซื้อเรื่องแบบว่าที่แบบผมดูเจตนาดูออก
เพราะว่าผมเคยเขาเขาไปเล่นอยู่ในแก๊งเขารอบหนึ่งไงเขาก็เลยแบบว่าประมาณแบบว่าแบบ ไปเอารถไปปล้นดิหรือว่าไปขโมยรถบ้างแบบแบบเต็มบบอะไม่งั้นก็แบบว่าแบบเอารถมาจัดฉากยิงอะไรอย่างงงอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันก็ก็เพิ่งมีแก๊งหนึ่งไปไปเอารถแก๊งหนึ่งมาปล้น
เพื่อจะซื้อเรื่อง
แก๊งตัวเองเพื่อจะให้ได้มีเรื่องแก๊งนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้เป็นเรื่องนะ
อืม อืม
ซึ่งสภาเราตอนตอนนี้ค่อนข้างเข้าถึง
แล้วในกรณีที่เขามามามาอย่างนั้นนะพี่แล้วเขามามันมั่นใจในตัวพี่ได้ใช่ไหม
อืม
ผมจะจะเห็นว่าเรื่องการซื้อเรื่องของเสียไม่ได้หรือใครที่อยู่ตรงเนี้ยที่รู้ประจำที่เวลาเขามาซื้อเรื่องอ่ะส่วนใหญ่ไม่ผ่านไม่ผ่านจนผมโดนอะไรก็แล้วแต่ผมยินดีที่จะโดนแล้วเพราะว่าผมจะรู้ว่าเจตนาเป็นยังไงมากกว่าผมจะไม่ค่อยได้ฟังแล้วก็ไม่ได้กาง
ในกรณีที่เขามา อืม
มาดูว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ทำได้อันนี้ตีได้อันนี้หมัดเดียวได้อันนี้แบบขโมยรถได้อะไรผมไม่ได้ดูตรงนั้นเป็นหลักแล้ว
แล้วแล้วล่าสุดที่เรื่องเกิดเหตุนี่เกิดจากอะไรเหรอครับพี่ผมผมอยากรู้
อ่าสุดเรื่องเกิดเหตุเกิดจาก
ไม่ได้ถามน้องๆนะผมอยากรู้จากพี่ก่อน
เกิดจากอะไรวะเสียไม่ได้
เหตุเกิดจากอะไรครับที่ได้ตีร้อยหกสิบใบ
เกิดจากอะไรพี่
พี่เปาป่ะพี่เปา
เหมือนเหมือนเกิดจากที่พวกผมไปสไลด์ใส่เขาไปที่งานบ้านนะ
พี่เปา ไอ
ตอนแรกมันก็แบบแปดสิบใบต้นต้นเริ่มจากตี
ไม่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  ไอ
ไม่ไม่ต้นเรื่องก่อนเอาเอา
ตีครั้งนี้เหรอ
ไอ
เอาต้นเรื่องก่อนเลย
ไอไอสไลด์ไม่ใช่ไม่ใช่สไลด์ไอไออ๋อไอตีโดนไอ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 อัปโปไปฟาดโดนเขา
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อ่ะ
น่าจะประมาณนั้น
อันนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่เพิ่มใบครับพี่ตา
มันมีเรื่องอะไรก่อนวะ
เรื่องสไลด์เลยครับ
ก็เรื่องสไลด์
เรื่อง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 สไลด์พี่ที่ได้ตีผมจำได้
ไม่สไลด์พี่ไม่ได้ให้เล่นเอ้ย
อ้าวอันไหน
ไม่เรื่องเรื่องสไลด์พี่แล้วพี่ก็เพิ่มไป
ไม่ไม่ใช่ครับพี่ตอนแรกคือพี่
เรื่องสไลด์ผมให้ตีข้างนอกไปแล้ววาเลน
ใช่หรอพี่
ไม่พี่เอาเรื่องทุกเรื่อง
ผมให้ซัดกันแบบซัดกันแบบนอกสภาไปเลยเรื่องสไลด์ผมเลยไม่เอามาเปิดให้เล่นเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่มาใหม่ยังไม่ได้อัปเดตโค้ดผมว่าก็ไปจัดกันไปข้างนอกไปแล้วก็ไปจัดข้างนอกไปเลยให้แค่ให้ล้างบาปไปแค่ถึงสี่
สำหรับผมอะผมที่ผมถามพี่อะพี่ต้องฟังก่อนนะคือผมกลัวยังไงก็เกิดขึ้นแน่นอนถ้าผมไม่ถามพี่ยังไงมันก็เกิดขึ้นแน่นอน เพราะหลังจบกันไปมันอาจจะมีแหลมกลับมาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมาแหลมอยู่แล้วอะถูกไหมพี่แล้วพวกผมมันก็มันก็ไม่ไม่ได้ยอมตลอดมันสุดท้ายมันก็ต้องได้ตีกัน
รับทราบดีรับทราบดี
กลับมาลูปเดิมอะตรงเนี้ย
ว่ามันจะทำให้เช่นนะสมมติเราไปงัดบ้านเราก็จะโดนตามมามีปัญหาอะไร
ก็เหมือนเดิมเลยพี่ต้าเชื่อผมดิ
อืมตรงเนี้ยอย่างที่บอกคืออ่าผมผมผมพยายามจริงๆผมพยายามจริงผมผมได้รับ report ไม่ว่าจะลุยหรือจะอะไรผมผมผมทราบตลอด
พี่พี่ต้องเด็ดขาดเลยพี่ผมว่านะเด็ดขาดได้เลยอ่ะพี่เป็นสภาใหญ่สุดอ่ะพี่ตั้งกฎขึ้นมาเลยแล้วแต่ตัวพี่อ่ะ
ตอนนี้กฎกฎตั้งขึ้นมาแล้วครับตั้งขึ้นมาแล้วตั้งขึ้นมาแล้วตั้งขึ้นมาแล้ว
แล้วในกิจกรรมเนี่ยอย่างเงี้ยมันซื้อเรื่องได้ไหม
ไม่มีเรื่องได้ทุกกรณีครับ
อ๋อทุกกิจกรรมถูกไหม
ใช่ครับหลังจากต้องต้องบอกว่าหลังหลังจากเหตุการณ์นั้นผมก็ได้ทำการไต่ตรองมาเหมือนกันว่ามันจะทำให้เราเราหรือใครๆไม่กล้าไปงัดบ้านหรือเปล่าไอ้ oppo จะตีเพื่อนแล้วจังหวะเขาเดินมาโดนพอดีหรือว่าขอโทษละกันผมก็ได้แล้วที่บอกว่าเขาก็เดินมาใกล้ๆแล้วก็ไปโดนพอดีหรือว่าคำพูดของวงไหมผมก็เลยตัดสินใจว่างั้นกิจกรรมไม่ให้มีปัญหาทุกกรณีเราจะได้เต็มใจไปเล่น
พี่ต้าครับอันนี้ผมขอถามหน่อยได้ไหมครับ
ผมมองว่า
ครับผม
คือกิจกรรมนี่คือหมายถึงรวมทั้งตู้ไฟทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ไอ้ตู้ไฟตอนนี้ผมยังไม่ทราบเลยว่ามันเป็นงานในกิจกรรมหรือเป็นอะไรผมยังหาคำตอบไม่ได้เลยตู้ไฟเฉพาะตู้มันมันเป็นงานในเมืองนะฮะ
งานข่าวก็ได้อะพี่ตา
ผมเรื่องนี้จริงๆตอนนี้ที่ผมครอบคลุมเป็นงัดบ้านกับอะไรที่วับวับวับ airdrop อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชิงบ้านแต่ว่าไอไอธนาคารแล้วผมเห็นว่ามันยังไม่มีปัญหาผมก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ไปครอบคลุมตรงนั้นหรือตู้ไฟผมผมไม่ไม่ทราบ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามเองเคนคือคือไอหลักๆอ่ะก็คืองัดบ้านพวกพวกผมสามารถตีแย่งงัดได้ถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับพวกนี้ถ้าในกรณีโดนด่าปากเสียงไม่สามารถตีได้จะเป็นค่าปรับเท่านั้น
อ่าค่าปรับใช่ไหมเท่าไหร่ครับ
ค่าปรับสตาร์ทที่ห้าแสนครับผมแล้วแล้วก็ในกรณีที่ยังทำอีกจะเป็นที่หนึ่งล้านสองล้านแล้วก็สี่ล้านนะครับแต่ถ้าเผื่อยังทำอีกเราจะไม่ให้
งั้นแล้วแล้วหลักฐานล่ะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยคือต้อง เอฟ สิบสอง หรือว่า overlay ครับ
เป็น เอฟ สิบสอง ครับ overlay ไหมอ๋ออ๋อกิจกรรมใช้ overlay ได้ครับใช้ overlay ได้ครับ overlay ได้
โอเคครับพวก
แล้วก็ในกรณีที่ยังทำอีกหลังจากโดนสี่ล้านแล้ว
อ่าพวกมึงจำไว้ด้วยนะน้อง
ครับพี่ต๊อดแล้วพี่อย่าลืมถามเรื่องตู้ไฟด้วยนะพี่เพราะส่วนใหญ่ที่เราโดนด่าโดน
ถามถามเจิร์กนี่เจิร์กกรณีที่ยังทำอีกเราจะทำการไม่ให้เล่นกิจไม่ให้เป็นสมมติว่างัดบ้านไปด่าเราจะไม่ให้เล่นงัดบ้านเจ็ดวันถ้ายังทำอีกถามเจิร์กยึดบัตรแก๊งเป็นไง
เป็นง่อยแล้วเป็น
ถูกต้องครับเราจะทำการยึดบัตรแก๊งสิบห้าวันการโดนยึด
แล้วมันจะมีใช้เพนไม่ได้ด้วยครับพี่
ใช้เพนไม่ได้เข้ากิจกรรมไม่ได้แล้วมีเรื่องก็คือปั๊ม bandage อย่างเดียวครับต้องถาม
โอเคครับ
ครับประมาณนั้นก็ยังทำ
แค่แค่ตู้แล้วส่วนตู้ไฟเดี๋ยวรอพี่ต้าก่อนก็ได้
ตู้ไฟผมไม่รู้มันเป็นงานในเมือง
พี่พี่ลองพี่ลองพี่ลองไปดูก่อนก็ได้ครับพี่ต้าผมว่าพี่ลองไปดูแล้ว
ธนาคารใหญ่อะผมไม่ได้ครอบ
งั้นทุกคนก็หยุดหยุดเรื่องตู้ไฟก่อนนะครับทุกแก๊ง
ครับ คือผมจะบอกอย่างนี้พี่ต้าคือส่วนใหญ่ที่พวกผมโดนเล้าหรือไม่ว่าจะโดนบัฟหรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่มันเกิดจากตู้ไฟก่อนอย่างแรกเลยครับเล่นเขาแล้วก็เขาไม่ชุบบ้างเขาด่าบ้างอะไรบ้างครับ
แต่ผมอธิบายในมุมนี้ให้ เอ็ม ดี ฟังก่อนนะถ้าสมมุติว่าผมไปครอบตู้ไฟปุ๊บบางครั้งที่มันยังไม่ได้คำตอบมันเป็นกิจกรรมหรือไม่ใช่เงี้ยมันกลายเป็นว่าผมไปปรับการเล่นให้ เอส เอ็ม ดี
ใช่ต้องรอเขาก่อน
เข้าใจเข้าใจต้องเข้าใจผมด้วยนะ
งั้นงั้นเคนก็บอกน้องๆบอกน้องๆเพื่อนๆนะจูดี้ด้วย
ตรงนี้ถ้าเมืองบอกว่าตู้ไฟเป็นกิจกรรมที่ทุกคนมาร่วมเล่นได้ต้องต้องให้ทุกคนมาได้เล่นอย่างสบายใจตรงนี้ผมครอบคลุมให้แน่นอนแต่ถ้าเผื่อในเมืองบอกว่ามันเป็นงานครับพี่เป็นงานเหมือนซ่อมโซล่าเหมือนอะไรตรงนี้ผมคงไม่ได้ไปครอบคลุมนะครับ
ครับเดี๋ยวพี่ลองถามส่วนรวมดูก็ได้ผมว่าน่าทุกคนน่าจะมองเป็นกิจกรรมนะ
แต่
กิจกรรมในเมืองสีสันในเมือง
หลักนโยบายของผมคือยังอยากให้ทุกคนเล่นกิจกรรมได้แบบที่ไม่ต้องกลัวว่าไปเล่นแล้วจะโดนแหลมจะโดนครับผมหรือแม้กระทั่งเราไปยืนคุยกันแล้วเขาวิ่งมาได้ยินอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมพยายามผมผมเข้าใจดีว่าท่านเจออะไรมาอย่างกรณีของวาเลน
หลักๆตอนตอนนี้
อ๋อที่ตีก็คือเป็นเรื่องวงไมค์วาเลนจำได้จำได้ประมาณนั้น
แล้วตรงนั้นมันก็มีงัดร้านมีตู้ไฟอยู่ด้วย
อ้าวสรุปยังไงนี่
มันเริ่มต้นได้
ไม่ไอไอไอวงไม้ผมมันเพิ่มใบไป
ไอ้หลุยไปขับรถเรียกเรียกแลนเรียกทวิตแล้วไม่มาหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับพี่ไอเริ่มต้นคือเจ็ดสิบใบที่มันรวมรวมเหตุทุกเหตุอะครับพี่
แต่ว่าเรื่องไอ้สไลด์อ่ะผมผมรับประกันว่าผมไม่ได้ให้มาตีเรื่องสไลด์แน่นอนเพราะเรื่องสไลด์อ่ะมันมันยังก้ำกึ่งว่ากิจกรรมตีได้ตีไม่ได้ตอนนั้นแต่ว่าผมอ่ะตัดสินใจวันนั้นก็คือให้ไปตีกันข้างนอกแต่ผมอ่ะเสือกพลาดบอกว่ามันก็คือปกติคนเรามีเรื่องกันอ่ะตอนเดินชนไหลพี่เฮ้ยมองคุยอะไรเงี้ยตีป้นทิ้งน้ำ
หน่วยหน่วยงานยังอยู่ไหมครับพอดีว่าหลังรีผมจะมาคุยกับหน่วยงานด้วยครับพอดีว่าน้อง
ได้ครับเดี๋ยวหลังรี
น้องมัน
report กับตลออย่างเงี้ย report พี่ตาได้
คือน้องน้องอุ้มอยู่สองศพอย่างเงี้ยครับคือเขาไม่ได้มา bump หรือว่าอันนี้มา bump นะครับไม่ใช่เอาฮอมา bump นะเอาฮอแบบใช้ใช้ใบพัดอ่ะเออมาโมงเลย
ตายเลยครับ
พัดตายเลย
แล้วก็ไปชุบแบบงงๆเลยทั้งที่มันทำไม่ได้
ผมผมไปดักตู้แล้วก็ดักดักจุดด้วยครับแบบว่าตำรวจก็แบบมายุ่งเฉยเลยครับผมงงตรงเนี้ย
มามายิงพวกผมไม่ได้
คือมายิงเฉยๆโดยที่ผมไม่มีไม่มีศพมีมีพี่ตอนพี่
ตรงนี้เดี๋ยวหลังรีเรามาคุยกับหน่วยงานดีกว่าส่วนแล้วก็เบื้องต้นขออภัยด้วยจริงๆที่ต้อง breaking ขนาดนี้นะครับบอกว่าผมขอ
ได้ครับถ้าเป็นพี่ต้าได้ได้ได้ผม
ขอขอบคุณมากจริงครับผม
ครับครับแล้วผมผมขออีกรอบได้ไหมมั่นใจได้ใช่ไหมครับเรื่องที่
ผมกำลังจะถามพี่ต้าพอดีแล้วว่าครั้งเนี้ย
พี่ชัวร์ใช่ไหม
พี่ต้าชัวร์
ครั้งต่อไปเนี่ย
อืมเพราะว่าครั้งที่แล้วพี่ต้าไม่ชัวร์ขอขอโทษที่พูดแบบนี้นะครับ
ผมพี่ปอนเล่นผมขนลุกเรื่องขออภัยจริงๆครับแล้วก็เจออะไรมาอยากให้พวกท่านระงับสติอารมณ์แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเข้ามา
เพราะว่า
report เยอะๆดีกว่า
เขาก็เขาก็ fail เหมือนกันครับเขาเหมือนเขาเขาก็งอเอ้ไม่ถามว่างอมไหมงอมอยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าเพราะว่ามันจุดเริ่มต้นตั้งแต่แบบที่พี่ตาให้เล่นแล้ว แล้วก็เพิ่มใบจักก็คูณสองจักก็เพิ่มสามสิบคูณสองไม่มาหน้าสภาผมพวกผมโดนกันเยอะจากแปดสิบกลายเป็นร้อยหกสิบอะครับพี่ ผมเองก็เล่นนะครับ แล้วดูดีๆถูกตัดจบอย่างเงี้ยครับ ถูกตัดจบเสร็จปุ๊บ แล้วก็ตัดจบเสร็จก็ขอคุยกับไดมอนด์เฮดพอคุยกับไดมอนด์เฮดเสร็จปุ๊บพี่ตาก็มาถามพวกผมว่าเอ้ยพร้อมจะเล่นต่อไหมเหมือนแบบ ผมรู้สึกว่ามัน
ก็ข่าวข่าวมาบอกว่าเราเราใจมา
มัน
ผมก็เลยวิ่งไปถามว่าจริงเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่มันเสีย mood ไปแล้วไงมันมันรู้สึกว่าแล้วเราแบบรู้สึกไม่มั่นคงครับ แล้วอย่างเงี้ยเราแบบ เรายังไว้ใจสภาหรือเชื่อใจสภาได้อยู่หรือเปล่าแล้วคำสัญญาที่พูดออกมาทั้งหมดอย่างเงี้ยเมื่อกี้เนี่ยครับ มันจะยังเชื่อได้อีกหรือเปล่าครับ อันนี้คือสิ่งที่พวกผมไม่ไม่มั่นใจเท่าไหร่
ต้องบอกว่าในในในมุมของความเชื่อจริง ๆ หรือว่าศรัทธาอย่างเงี้ยถ้าแบบเข้าใจถ้าเผื่อเราจะไม่เชื่อหรือว่าหมดศรัทธาแล้ว แต่ว่าจริงๆตรงเนี้ยผมต้อง
ผมผมไม่ได้หมดศรัทธาพี่ แต่ว่าผมอยากได้คำแน่วแน่จากพี่อะ
เต็มที่
เราอยากได้ความชัวร์ผมไม่ได้หมดศรัทธาหรอกพี่ ผมอยากได้ความแบบเออ
ว่า
เดี๋ยวพี่ตาไป
แต่ผมผมกลับมาเล่นอ่ะผมผมก็เห็นพี่
ผมว่า
ตาเป็นสภา
ผมผมผม ถ้าผมพูดว่าแบบมันร้อยเปอร์เซ็นต์อะผมก็ขี้โม้ไปแต่ผมคำที่ผมจะพูดให้ เอ็ม ดี ฟังได้ก็คือ ผมผู้เล่นมาก่อน ผมก็รู้ว่าพวกท่านรู้สึกยังไง หรือว่ากดดันยังไง
ใช่
อะไรทำให้พวกท่านไม่สนุกในการเล่นอะไรทำให้พวกท่านแบบรู้สึกแบบไม่สบายใจในการเล่นอะผมพยายามเต็มที่จริง ๆ ครับ ตรงนี้ต้องขอความร่วมมือก็ต้องส่วนหนึ่งก็คือพวกพวกตัวพวกท่านท่านเองด้วยก็คือในกรณีที่เจออะไรมาอยากให้เข้ามา report แล้วหาทางป้องกันดีกว่าที่ไปสวนหรือว่าจะไปอะไรกันตรงนั้นอ่ะ เพราะต้องก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งอ่ะ ผมก็ไม่อยากพูดคำนี้เราเราก็ค่อนข้างเล้าอ่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยไม่ไม่ได้โทษใครหรือไม่ได้ตัดสินจากตรงนั้นจริง ๆ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันตัดสินจากภาพที่เห็นจริง ๆ นะครับ ตรงนี้อยากอยากให้เข้าใจนิดนึง แล้วก็ส่วนเรื่องความความอยากจะมีให้อยู่แล้ว แต่ว่าอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่แน่นอนมันดูโลเลจังเลยวะ
ใช่ครับ
เพราะอย่างที่บอกว่ารี
เดี๋ยว เดี๋ยวรอรอรอคำตอบหลังลีก็ได้ครับพี่
เพราะว่า report ที่เราได้ยินมาเราก็ค่อนข้างตกใจว่าเสียไม่ได้ใจมา เสียไม่ได้น่าจะต้องเอาให้จบเหมือนกันนะอ้าวกลายเป็นทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันหมดเลยเหรอเนี่ย ผม
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆพี่ตอนแรก
แต่ผมก็ไม่ได้ตัดสินใจทันทีผมก็วิ่งไปถามพวกท่านถูกไหมครับ
เออผมอันนี้ผมก็ใจในมุมพี่ต้านะแต่ถ้าสมมติแบบว่าถ้าคุยหลัง story อ่ะผมว่าทุกอย่างอาจจะดีกว่านี้พี่แบบให้เขาซัดกันไว้ให้แบบสุดๆไปก่อนอ่ะแล้วก็ค่อยเรียกคุย
คือ เวลาเราเห็นทวิตอะว่าสภาตัดจบอย่างเงี้ยครับ มันก็รู้สึกแบบอ๋อชิบหายละอย่างเงี้ย
อ่าอุ้มอุ้มเขาอยู่ด้วย อุ้มเขาอยู่ด้วยต้องบอกอุ้มเขาอยู่ด้วย
ครับใช่
แต่ถ้าเกิดตอนเราโดนอุ้มอ่ะเราจะรู้สึกดี แต่อันนี้เราเป็นฝ่ายอุ้มผมเข้าใจผมเข้าใจ
โอ้ไม่เกี่ยวเลย
แต่เชื่อเถอะว่าผมผมผมมีผมมีเหตุ
พี่ อ๋อ
ต้องทำแบบนั้นจริง ๆ นะครับ แล้วก็เดี๋ยว
มันไม่ได้เกี่ยว
ยังไงตรงนี้อย่างที่บอกว่าเอาอยากให้ขอความร่วมมือตรงนี้ก่อนท่านเจออะไรมาที่มันไม่ถูกต้องไม่ควรเลยผมขอภายใน
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะครับ แล้วก็เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกนะครับและในเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ไม่ได้ไม่ได้แจ้งหรือว่า ticket มานะฮะจะไม่เอาพูดว่าครับ
พี่ตาครับคือแจ้งไปได้ถึงสี่ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้ถูกไหมพี่
ผมก็ก็คือภายใน ยี่สิบอ่านะเดี๋ยวอ่า
แล้ว
รีสี่ทุ่มแล้วกัน
แล้วเขาว่าสี่สิบสี่สิบ
สี่ทุ่มครึ่ง
ticket นี่หมายความว่าไงครับพี่ตา
ตอนนี้ในมือเรามันมี ticket มากเกินไปแล้วครับ มากเกินไปแล้วครับ บางเรื่องก็กระทบกับ team fight ของพวกท่านท่าน หรือว่ามีการเสียผลประโยชน์เกิดขึ้น สภาเลยทำการยุติครับผม
อ๋อ
โอเคโอเคงั้นนั่นแหละตามนั้นแหละ
ครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยคุยกันน้อง
เออพี่ต้าผมขอถามเรื่องอีกโชว์หนึ่งได้ไหม
ครับ
สำหรับการแจ้งใบวันนั้นที่ผมคุยกับพี่ต้าแล้วก็พี่สเต็งอ่ะคือที่พี่ต้ากับพี่สเต็งยืนยืนยันคำขาดเลยว่าถ้าสมมุติถ้าแบบมันมีพี่เออพี่ต้าจำใบเหลืองผมรอบแรกได้ไหม
ครับผม
อ่าอันนั้นอ่ะที่ผมโดนคือคนดูเป็นคนตัดแจ้งถูกไหมครับ
ครับผม
อ่าแล้วคือถ้าสมมุติอ่ะคือถ้ามันจะมีหลักฐานอะไรที่มันผิดอ่ะมันก็ต้องเป็น GoPro ของเขาเองของผู้ที่เสียหายถูกไหมครับ
เจ้าตัวครับครับ
ชัดชัด อันนี้พี่ต้าชัดใช่ไหมครับ
เจ้าตัวครับเจ้าตัวครับ
คือ คือต้องเป็นของฝั่งเขา
ครับ
ที่มีคลิปที่แบบเออเสียหายจริงๆมีผลกับ story จริงๆคนดูไม่สามารถตัดส่งได้ถูกไหมครับ
พี่เปาส่งมาให้ผมหรือผมไปเห็นมาจากใน Facebook เอามา
ตลอดเลยเหี้ย
มาในนายกไม่ได้รับพิจารณาครับ
ครับเพราะว่าก็ผมยึดคำจากพี่เปาเอ้ยไม่ใช่ดิจากพี่ต้าแล้วก็พี่สเต็งอะ เพราะว่าเขาพูดยื่นคำขาดไปแล้ว
แต่ถ้าเขาโดน ถ้าถ้าเจ้าตัวคนที่โดนผลกระทบมามาอันนี้ได้นะครับ
ครับได้แต่เขาก็ต้องมีหลักฐานถูกไหมครับ
ถ้าเขาโดนโดนผลกระทบเขาเขาบอกชัดเจนว่าผลกระทบเกิดขึ้นกับเขาได้ครับ แต่ถ้าเกิดไปเห็นมาจากในอ่าโทษทีจากจากจากที่ไหนก็แล้วแต่นะมันเอามาไม่ไม่ได้
อ่า ครับ
ตอนตอนตอนนั้นน้องเคยถามแล้วถ้าบัฟข้ามเมืองอ่ะมันคือมันไม่เคยมีที่เนี่ย
เออเออใช่ครับพี่ต้าพี่ต้าฟังผมนะคือมันด่าผมสลบนี่แหละตอนบอกว่าไอ้เหี้ยเซตจีซีโดน
เป็นไร
เอ็น ที อาร์ ตีแตกมาอย่างเงี้ยเออผมจะถามพี่
เอ่ยถึง เอ็น ที อาร์ เอ่ยถึงทุกคนเลยนะพี่
กดมีนะ กดมีมีนะใบส้ม
แต่แต่ผม
แล้วก็มีหลุดเยอะเลยนะ
ผมสลบ
มีไหม
ตรงนี้ผมผม
คือน้องฝากมาถาม
ผมรบกวน ผมรบกวนเป็นเป็น ticket นายกดี
ได้ได้
นะนะนะจ๊ะผมอาจอธิบายผมจริงผมผมผมเรื่องนี้ผมมันค่อนข้างก้ำกึ่งมาก อ่าจำ
เอาโอเคเอาเอางี้ก่อนก็ได้พี่มันเหลือยี่สิบวิเดี๋ยวมาคุยหลังรีเดี๋ยวผมตมตรงนี้ก็ได้
ครับ จริงๆ เอ็ม ดี ก็น่าจะจำได้แหละ ไอ พี ซี เอ็กซ์ อะจำได้ไหม
ว่าผมผมจำผมยึดคำคำจากพี่ต้ากับพี่สเต็งเลยว่าแบบว่า
นั่นแหละมันมัน
เขาต้องเป็นคนที่เอา GoPro เขามา
ผู้ที่โดนผลกระทบเท่านั้นครับเป็นคนมา
มาเองอะ ใช่ใช่ต้องเป็นคลิปของเขาด้วยนะ ที่ไม่ใช่ดูดคลิปของคนอื่นมาถูกไหมครับพี่ต้า
ตรงนี้ลองลอง ticket ดีกว่าผมผมก็ไม่ชัวร์ลอง ticket
เพราะว่าวันนั้นเพราะว่าเพราะว่าวันนั้นที่คุย
เดี๋ยวคุยกันต่อหลังรีครับ